ก็โรยแล้วนะคะพิงกี้นี่โรยเรียบร้อยแล้ว
โรยราไปแล้ว
แล้วก็แล้วนี่มันมีปุ่มแดงๆอยู่ตรงนี้ทุกคนไปแล้ว
เขาโรย
ก็จะกระตุ้นให้เขาออก สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดียามเช้ากันนะคะ เช้านี้นะคะ เราจะพาทุกคนนะคะมาตัดแต่งดอกกุหลาบที่โรยราไปแล้วนะคะ เช้านี้ก็หกโมงครึ่งนะ เราจะพาทุกคนไปเริ่มจากซุ้มทางนู้นนะคะ ไม่ใช่ซุ้มสิ เป็นกุหลาบพิงกี้นะ ที่พิงกำแพงอยู่ตรงนู้นนะคะ เขาก็ เริ่มโรยแล้วนะคะ ตอนที่จะใช้นะคะ ก็จะมีกระถางนะ เพื่อเก็บเศษดอกไม้นะคะ ที่เขาโรยแล้ว แล้วก็มี กรรไกรตัดกิ่งนะคะ นี่นะคะ ก็ฉีดแอลกอฮอล์ให้เรียบร้อยนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะพาทุกคนไปทางซุ้มนู้นกันเลยนะคะ ไปกันค่ะ เอาละค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำการเดดเฮดกุหลาบกันเลยนะคะทุกคน ก็จะสังเกตได้ว่าเขาก็อยู่ในช่วงโค้งสุดท้ายแล้วนะคะ ก็ยังมีหลงเหลืออยู่บ้าง ดอกที่เขายังสวยๆอยู่นะคะ อย่างเช่นดอกนี้นะทุกคน ดอกที่โรยแล้วก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ที่ตัดนะคะทุกคน เห็นไหมคะ พิงกี้นะคะ habit ของเขานะคะ นิสัยของเขา เขาจะชอบนะคะ แต่กิ่งก้านสาขาซึ่งไวมากๆเลย แล้วก็จะสังเกตเห็นไหมคะ ค่อยๆเลื่อนเขาลงมานะคะ เขาออกดอกเป็นช่ออย่างนี้ใช่ไหมคะทุกคน เห็น ตรงก้านแดงๆเนี่ยนะคะ เราก็จะตัด เหนือก้านแดงตรงนั้นนะคะ เพื่อที่จะให้ก้านนี้นะคะ เป็น ก้านนี้นะคะ เป็นกิ่งใหม่ ของพิงกี้นะคะ เพื่อที่จะให้เขาออกดอกต่อนะ วิธีตัดนะคะ ก็จะตัดเฉียงๆนะคะ สี่สิบห้า องศานะ ตัดเหนือประมาณสักประมาณหนึ่งเซนนะคะ หนึ่ง สอง หนึ่งถึงสองเซนนะทุกคน เฉียงไป เฉียงไปอีกฝั่งหนึ่ง เห็นกันไหมคะ เฉียงลงนะคะ หนึ่ง สอง สาม อ้าว เห็นไหมคะ เราก็จะตัดเฉียงลงอย่างนี้นะคะ เฉียงลงไปด้านนี้นะคะ เวลาฝนตกมา น้ำฝนก็จะหยดมาทางนี้นะคะ ไม่ ไม่ไปโดน อ่า อีกฝั่งหนึ่งนะคะ อันนี้ก็เป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะคะ เพื่อที่จะไม่ให้กุหลาบเขาเน่าง่ายนะ ถ้าเป็นช่วงฤดูฝนวิธีตัดแต่งก็ ตัดเฉียงๆอย่างนี้ค่ะ นี่น้ำฝนลงมาเขาก็จะลงไปทางนี้นะคะ ไม่ ไม่โดนกิ่งนี้นะ เสร็จแล้วก็ตัดไปเรื่อยๆเลยนะคะ เศษที่ กุหลาบที่โรยแล้ว แล้วก็ใส่ใน ถังไว้อย่างนี้นะคะ อันนี้เหมือนกันเห็นไหมคะ มี มีแดงๆออกมาตรงนี้แล้วเห็นไหมคะ อันนี้ก็โรยแล้วนะคะ พิงกี้ นี่โรยเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ตัด อันนี้เราก็จะตัดเหนือประมาณสักหนึ่ง หนึ่งเซน สองเซนก็ได้นะ อ่า เฉียงขึ้นไป เห็นไหมคะ เราเฉียงมาด้านนี้นะ เพราะว่าจะให้กิ่งนี้ แตกไปทางนี้เนาะ อืม เห็นไหมคะ มีแดงๆเต็มเลย มาดู อ่า มาดูฝั่งนี้กันบ้างนะคะ ก็ จะตัดไปเลย ตัดไม่ยากนะคะทุกคนก็ ดูนะคะว่าเขา <coughs> แตกตาไปทางไหน ว่าเราอยากจะให้เขาแตกตาไปทางไหน อันนี้ก็อยู่ข้างบน ของอ่า พิทูเนีย เราก็มาดูนะคะนี่ นี่ก็โรยไปแล้วนะ ตัดไปเลย นี่เหมือนกันนะคะ นี่เห็นไหม พยายามดูดีๆนะคะ บางทีก็เขาค่อนข้างสั้นนะคะ ก็ จะพยายามตัด ไม่ให้โดนตาเขาที่จะแตกออกมา นี่เห็นไหมตาเขาที่แตกมาก็จะเป็นดอกแบบนี้นะคะ นี่มาหลบอยู่ตรงนี้ นี่ไง อ้าว ตัดไปเลย นี่เหมือนกันนี่อ่ะ ตัดแต่งให้เขาไปเลยนะคะ นี่เห็นไหมคะ ดอกที่โรยโรย โรยราไปแล้วนี่มันมีปุ่มแดงๆอยู่ตรงนี้ทุกคนเห็นไหม อาจจะมองไม่ค่อยชัดนะ แต่ว่าเราเห็นนะ ก็จะตัดเหนือปุ่มแดงๆนะ ตัดไปเลยค่ะ อืม นี่เหมือนกันนะเนี่ย อ้าว ตัดไปเลย ก็จะประมาณนี้นะคะทุกคน เราก็ทำให้ทุกคนดูเป็นตัวอย่างนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะพาไปดูต้นอื่นกันนะคะ พิงกี้นี่ก็ คงต้องใช้เวลานานหน่อยนะคะ นี่ อ่ะ ตัดไป ตัดแล้วก็เก็บเศษที่โรยให้เรียบร้อย จะได้ประมาณนี้นะคะ ก็ไม่ยากนะคะ วิธีการ deadheading rose นะคะ พอเรา deadhead นะคะ เก็บดอกที่โรยนะคะ ตัดดอกที่โรยแล้วเขาก็จะมี ดอกใหม่ๆนะคะ ออกมา อย่างเช่นอย่างนี้นะคะ พิงกี้ออกดอกไวมากๆเลยเห็นไหมคะ ดอกใหม่เขาเริ่มจะมาแล้วค่ะ ดอกเซตใหม่เราก็ต้องรีบมาตัดนะคะ เอาละค่ะ เดี๋ยวเราพาไปดูอ่าอีกต้นหนึ่งแล้วกันเนาะทุกคนกุหลาบเลื้อยอีกต้นนะที่เราจะพาทุกคนมาตัดแต่งด้วยกันนะคะ ก็คือ กุหลาบอีเดนนั่นเองนะคะ ตอนนี้ก็ ดูสภาพนะคะ ก็โรยไปแล้วนะคะ เห็นไหมคะ ยังเหลือดอกสวยๆอยู่บ้าง อันนี้ก็เราจะตัดยกช่อเลยเห็นไหมคะ เขาออกดอกเป็นช่อ อ่า เดี๋ยวเราจะ ตัดให้ดูเอาเอาตรงนี้เลยแล้วกันนะคะ ก็ตัดลึกๆหน่อยนะคะ เห็นไหมคะ มีใบออกทางนี้ ประมาณสักห้าเซนนะทุกคน เพื่อที่จะให้กิ่ง ใหม่เขาแตกออกมานะคะ ทางนี้ อ่ะ อย่างที่เราบอกเราก็จะตัดเฉียงๆนะคะ อ่ะ ตัดแบบนี้ อันนี้เหมือนกันเห็นไหมคะ ตัดเฉียงเฉียง เออ อันนี้ก็เหมือนกันเห็นไหมคะ ดอกโรยไปแล้ว อ่ะ ตัด ตัดลงไปเลย นี่เหมือนกันค่ะ เห็นไหมคะ ดอกเขา โอ้ ให้ดู <laughs> อากาพันเตส กำลังจะบานแล้วนะคะ นี่ไงคะ เขาบานลักษณะเขาก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ เอาละค่ะ เรามาทำ คานเดทเฮดกันต่อนะคะ นี่ตัดไปเลย นี่นะคะ ก็ เอาหนึ่งสองสาม นี่นะคะ ก็ จะได้ประมาณนี้นะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้ว อ้อมมาดูทางนี้ นี่นะคะ เห็นไหมคะ โรยไปแล้ว ตัดไปเลย ตัดเฉียงเฉียงนะคะ อย่างที่เราบอกไว้ก็เป็นเทคนิคที่เราใช้เป็นประจำเลยนะคะ นี่เฉียงลงแบบนี้ สี่สิบห้า องศา เอาตัดไป ตัดไปเลย ก็จะประมาณนี้นะทุกคนก็ทำต่อไปเรื่อยๆนะคะ ทำต่อไปเรื่อยๆนะ จน จนเสร็จเลยค่ะ แล้วก็เก็บกวาดให้เรียบร้อย อย่างเช่นตรงโคนเขานะคะ นี่เราตัดยกช่อไปเลย เสียดายนะคะ ดอกสวยๆยังมี แต่ว่าก็ไม่เป็นไรนะคะ เขาโรยไปแล้ว ก็จะกระตุ้นให้เขาออกดอกใหม่นะคะ เห็นไหมคะ แบบนี้ ช่อเขาออกมาถึงตรงนี้ นี่ ถึงตรงนี้ใช่ไหมคะ เราก็จะ ตัด ตัดประมาณนี้ เหนือ เหนือตรงนี้ เห็นไหมคะ นี่ ประมาณนี้นะคะ อืม ตัดไปเลย ก็ตัดแบบนี้ ช่อนี้เหมือนกันนี่ นี่ เราไม่ เราไม่ตัดแบบนี้นะทุกคน อย่างนี้นะคะ ก็ ไม่เอานะคะ ก็คือให้เขาออกดอกช่อใหม่ไปเลยนะคะ ถ้าตัดก็คือตัดให้หมดไปเลย เขาจะได้ออกดอกใหม่พร้อมๆกันนะคะ คือไม่ให้เหลือเลยนะคะ ไม่ให้เหลือเลย คือตัดยกช่อไปเลย ก็คือเป็นเทคนิค เทคนิคของเรานะคะ อย่างนี้นะ ไม่เอานะ บางคนเสียดายนะ ไม่ต้องเสียดายนะคะ เราตัดยกช่อไปเลย <laughs> ตัดยกช่ออย่างนี้เลยค่ะ นี่ไง ตัดไปเลย ก็จะประมาณนี้นะคะทุกคน ทำต่อไปเรื่อยๆจนเสร็จนะคะ เดี๋ยวเราพาไปดูกุหลาบที่กำลังบานอยู่ตรงนี้นะคะ อ้าว นี่นะคะ กุหลาบนี้เลย เป็นกุหลาบเลื้อยนะคะ ใครที่ติดตามเราก็น่าจะทราบนะคะ ก็คือกุหลาบโดโรธีเพอร์คินนั่นเองนะคะ เราซื้อมาจากสวนกุหลาบที่เราไปทัวร์มานะทุกคน นี่นะคะ กุหลาบปลูกลงดินได้สิบเดือนแล้วนะคะ คือไม่นานเลยนะทุกคน ดูสิคะ เขาเลื้อยเก่งมากๆเลยนะ เลื้อยจนไปถึงข้างบนแล้ว แล้วดอกเขานะคะ ช่วงนี้ก็เป็นฤดูออกดอกของเขาเลยค่ะ ดอกเขาน่ารักนะคะ โดโรธีเพอร์คินนะคะ เป็นกุหลาบ rambling นะคะ กุหลาบเลื้อย rambling ซึ่งออกดอกนะคะ ปีละครั้งแค่นั้นนะคะ ก็จะออกดอกช่วงนี้แหละค่ะ เนี่ยค่ะ ดอกเขาน่ารักมากเลยค่ะ ดูสิคะ ก็ซื้อมาจากร้านกุหลาบนะคะ เขาแนะนำมาว่าเป็นกุหลาบที่เลี้ยงง่ายนะคะ โดโรธีเพอร์คิน แล้วเราชอบกุหลาบที่มัน อ่า กุหลาบเก่านะนะคะ กุหลาบที่ค่อนข้างหาดูยาก แล้วก็อยากจะมาปลูกนะคะ เก็บเอาไว้ในสวนเราเนาะ นี่ดอกเขามีอีกฝั่งหนึ่งด้วยนะคะ ก็ขออภัยนะ ความรก <laughs> ยังไม่ได้เก็บกวาดสวนเลยนะ อีกต้นหนึ่งก็โดโรธีเหมือนกันนะคะ อยู่ทางนี้ เดี๋ยวเราข้ามไปให้ดู นี่ไง ก็แตกกิ่งก้านสาขาให้เราแล้วนะคะ แต่ว่าคือเราซื้อแค่ต้นเดียวนะคะ ต้นฝั่งทางนู้น เสร็จแล้วพอเราจะปลูกลงดินเนาะ อืม ก็สังเกตว่ามีอีกต้นหนึ่งนะคะ ที่สามารถแยกเป็นต้นใหม่ได้ แล้วก็แยกต้นนี้นะคะ เป็นต้นเล็กๆนะคะ พอแยกเสร็จแล้วเขาก็เจริญเติบโตให้นะคะ ก็ไม่ตาย ก็เป็นโดโรธีเพอร์คินอีกต้นหนึ่ง ก็ประมาณนี้นะ นี่ The Fairy ก็กำลังจะมานะคะ The Fairy ออกดอกเป็นช่อเลยเห็นไหมคะ มีสองต้นนะอยู่ทางนู้น เราจะให้ดูดอกนี้ ดอกนี้น่ารักมากเลย ดอกจำชื่อไม่ได้นะ เดี๋ยวเราขึ้นชื่อให้แล้วกันเนาะ ดอกเขาสีน่ารักมากเลยนะคะ เราปลูกจากเมล็ด แต่ว่าตอนนี้นะคะ โดโรธีเพอร์คินนี้ สวยไม่ไหวแล้วค่ะทุกคน ดูสิคะกิ่งก้านสาขาเขา <laughs> เดี๋ยวเราจะต้องเอาอ่าเอาอันนี้นะคะ เอามาทำเป็นที่เลื้อยให้เขาเกาะเนาะ เราซื้อมาแล้วแหละ เดี๋ยวเราจะเอามา เอามาใส่ไว้ตรงนี้ค่ะ ด้านบนสุด เพื่อให้เขาเลื้อยเกาะได้นะ เห็นไหมคะ บางดอกเขาก็โรยไปแล้ว เขาเลื้อยจนมาถึงตรงนี้แล้วค่ะ นี่ คือเกินครึ่งแล้วนะคะ ส่วนต้นอื่นๆก็ตามมานะคะ คือเขาเลื้อยเก่งมากเลยค่ะทุกคน ดูสิคะ สิบเดือนนี้ก็ได้ประมาณนี้แล้ว อันนี้ก็จะจับ จะจับเขาขึ้นไปเหมือนกัน แต่ว่าเรายังไม่ทำ เพราะว่า ยังไม่มีเวลานะคะ เดี๋ยวมีเวลาก่อนก็จะมาทำให้เขานะคะ ตอนนี้ก็ดูดอกเขาไปก่อนค่ะ ดอกเขาสวยมากเลย นี่ดูดอกเขา เขาออกดอกเป็นพวงนะคะทุกคน ดอกเขาสีชมพูน่ารักมากเลยค่ะ ดูสิคะ นี่ นี่ดูกิ่งก้านสาขาเขาดูมีกิ่งใหม่ด้วย เดี๋ยวให้ดูกิ่งใหม่ๆเนี่ยนะคะ นี่ กิ่งเขาแข็งแรงมากเลยค่ะ อันนี้คือกิ่งใหม่เขา เอาละค่ะทุกคน วันนี้นะคะ เราก็ ต้องขอลาทุกคนไปกับกุหลาบโดโรธีเพอร์คินนะคะ ตอนนี้กำลังเบ่งบานสะพรั่งเลยนะคะ เราก็ขอให้ทุกคนนะคะ มีความสุขมากๆนะคะ ในวันนี้ เราเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ